Nasaleze Allergy Blocker เป็นสเปรย์พ่นจมูกชนิดผงที่ออกฤทธิ์ไว ได้รับการพิสูจน์จากงานวิจัยทางคลินิกแล้วว่า ช่วยให้ร่างกายของคุณ ป้องกันไข้ละอองฟาง และสารก่อภูมิแพ้อื่น ๆ ในอากาศได้ มีส่วนผสมของผงเซลลูโลส ที่ได้รับการจดสิทธิบัตรแล้ว เมื่อพ่นเข้าไปในรูจมูก ผงจะเปลี่ยนลักษณะเป็นเจลในโพรงจมูก เจลนี้จะสร้างกรอบป้องกัน ปกป้องร่างกายจากสารก่อภูมิแพ้ในอากาศ วิธีนี้จะช่วยป้องกันไม่ให้สารก่อภูมิแพ้ ไปเกาะที่เยื่อบุโพรงจมูก และเริ่มตอบสนองต่อการแพ้ โดยนอกจากจะเป็นการป้องกันแล้ว ยังช่วยหยุดอาการต่างๆ เช่น จาม น้ำมูกไหล คัดจมูก จมูกอุดตันจากไซนัสอีกด้วย ไม่ทำให้ง่วงซึม และปราศจากสเตียรอยด์ โดยจะออกฤทธิ์ภายใน สอง นาที เหมาะสำหรับผู้ใหญ่ นักกีฬา สตรีมีครรภ์ สตรีให้นมบุตร และเด็กอายุตั้งแต่ สิบแปด เดือนขึ้นไป ลองใช้ Nasaleze Allergy Blocker เพื่อช่วยป้องกันไข้ละอองฟาง และสารก่อภูมิแพ้ในอากาศอื่น ๆ ดูสิ